โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า เอ่อเอ่อ The Cabin นะครับ อ่า อันนี้ผมก็ไม่ได้หาความหมายมาไว้ก่อนนะครับ โอเค งั้น อันนี้ผมมาคือคลิปง่ายๆผมมาคนเดียวไง มันก็เลยดูหลอนๆนะครับ เรามาดูกฎกันก่อนนะครับหนึ่งเล่นคนเดียว โอเค พอดีกูมาคนเดียว ห้ามใช้คำสั่งเล่นให้สนุกนะครับ จ้า Information ข้อมูลเนาะ This is my first map นี่คือ map แรกของฉัน มันเป็นแบบ puzzle adventure นะครับ แนว puzzle adventure คือประติดประต่อนะครับ อาจจะมีความกลัวเล็กๆน้อยๆนะครับ อ้าวปุ่ม start แม่งหาย อ้าวเดี๋ยว ตกใจหมด แล้วปุ่ม start เพิ่งจะมาหลังจากกด โอเค ใส่หูฟัง The Cabin The Cabin Cabin นั่นแหละ เชี่ยหลอนจังวะ อ่า นี่เป็นเวลาตื่นนอนของฉันจ้า ไม่ต้องบอกกูก็ได้จ้า เอาผมลงจากเตียงไม่ได้เหรอ มันให้ผมอยู่ก่อนเหรอ ไงลงได้ละ The first I have to go the bathroom to the wash ฉันต้องไปที่ห้องน้ำก่อนในขั้นแรก เฮ้ย หลอนว่ะ ห้องน้ำไปทางไหนวะเนี่ย ห้องครัว เชี่ยมันหลอน Map I don't want to go for the time begin ฉันยังไม่ต้องการไปในตอนนี้ เวลาเล่นคนเดียวหลอนชิบหาย เวลาเล่นกับเพื่อนแม่ง โคตรเกรียน เนี่ยห้องน้ำ เย่อาบน้ำเนี่ยล้างอ๋อสบายจังเลยอ่ะโอ้ เปิดไฟก่อนได้ป่ะ โอ้สบายตัวสบายตัว เสร็จแล้วก็ปิด อ่าฉันเหนื่อยจังเลย I'm so tired ทำไมเราล่องหนนะ Probably didn't sleep well last night รู้สึกอะไรวะหลับไม่ค่อยสบายเหรอ อาจจะเพราะอะไรวะ ฉันอาจจะอาบน้ำ ฉันควรจะอาบน้ำเฮ้ยถอยเหอะไม่อยากจ้องกระจกนานว่ะมัน เนี่ยอาบน้ำ A few moment later <laughs> คำนี้ได้ยินบ่อยนะฮะ แปลว่าไม่กี่นาทีต่อมาหรือเปล่าอ่า I don't feel so tired ฉันไม่รู้สึกเหนื่อยแล้ว Now I can go to eat breakfast ตอนนี้ฉันต้องการไปกินมื้อเช้า เอ้านี่เช้าแล้วเหรอ เนี่ยห้องครัวใช่ปะ ฉันจำได้ว่ามีอาหารอยู่ในตู้เย็นด้วย อ่ะหาเอาเอาอย่าหาดิ Now put in the microwave ใส่ไมโครเวฟตู้เย็น เอ้า เชี่ยกูเข้ามาอยู่ในตู้เย็น เอ้า <laughs> อันนี้ไง ไมโครเวฟ A few moment later เหมือนจะเป็นเรื่องราวมาเลยนะ เป็นแบบแบบเรื่องราวมาเลยนะ สำเร็จ Now I need to go out ตอนนี้ฉันต้องออกไปข้างนอกแล้ว อ่า อาจจะไปทำงานอะไรเงี้ยนะครับ โอ้ มันน่าจะเปิดไฟไว้แม่งหลอน เปิดไฟไว้ดีละ นี่นะ เราได้อันนี้มาแล้ว breakfast นะครับ โอเค เปิดไฟไม่ให้หมดเลย เฮ้ย This is the last memory you have นั่นคือความทรงจำสุดท้ายที่คุณนึกถึงได้ ที่คุณมี Then wake up here หลังจากนั้นคุณก็มาตื่นที่นี่ แล้วคุณจำชื่อตัวเองไม่ได้เหรอ หรือยังไง อ๋อ แล้วคุณนึกถึงชื่อตัวเอง Soybad คงเนี่ยเหรอ You have to get out here คุณต้องออกจากที่นี่ That's the only thing นั่นเป็นสิ่งเดียวที่คุณคิดในตอนนี้ไอ้เหี้ยตกใจเสียง เออ ยะฮัลโหล Don't talk อะไรวะ Don't talk the book out of the bookcase. I will be use the slope to puzzle. Turn off the light is the key. ปิดไฟนั่นคือนั่นคือกุญแจ ปิดไฟคือกุญแจ M อ้าวปิดไฟไม่ได้ครับ บอกให้ปิด A B C D E F G H I J K L เนี่ย M สี่
A few minutes later.
ทำไงเพื่อน เฮ้ย ปิดแล้วนี่หว่า ปิดแล้วคือกุญแจ คือคำใบ้ เปิดให้ผมออกไปได้ไหมอะ เนี่ย It's so dark นี่มันมืดมากเลย เชี่ย อย่างกับแมป Is Luck นึกถึงความทรงจำห่วยๆของตูขึ้นมาเลยเนี่ย ความทรงจำหลอนๆ แมป Is Luck เนี่ย
A few minutes later.
โอเคครับ สรุปว่าผมไปดูมาแล้วนะครับ มันก็คือบั๊กนะครับ ก็คือจริงๆอ่ะประตูมันบั๊กนะครับ ก็เลยเปิดไม่ออกเข้าใจใช่ไหม <laughs> ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง game mode ถ้าจะเล่นต่อเราจำเป็นที่จะต้อง game mode ไปนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกมาได้ละ แต่ว่า อุ้ย Hi Soybad แก แกเป็นใครน่ะ ที่นี่ที่ไหน แล้วแกรู้ชื่อฉันได้ยังไง อ่า นายไม่ อะไรวะ need to worry about any of that นายไม่ต้องการสิ่ง นายไม่ต้องการรู้หรอก All you need to know ทุกอย่างที่คุณต้องการรู้ คุณจะช่วยฉันใช่ไหม ช่วยฉัน เอา candle on the floor candle ลูกกวาดเหรอวะ อะไรสักอย่าง แต่ผมมองไม่เห็นเฮ้ย ติดไฟก็ไม่ได้อะทุกคน อ้าว แบตอีกละ สรุปว่ามันให้ผมทำอะไรกันแน่วะเนี่ย ผมขอย้อนอ่านก่อนนะ You don't need to worry about that. All you need know All you need to know ทุกอย่างที่คุณต้องการรู้ ถ้าคุณช่วยฉัน ฉันจะเอาคุณออกไปจากที่นี่ ยังไงล่ะ ช่วยฉันให้แสงสว่าง อะไรวะ All the candle on the floor candle on the floor ไม่แน่ใจนะว่า candle ที่ว่านี่หมายถึงลูกอมหรือเปล่านะครับ ลูกกวาด เอ้ย candy นี่หว่านั่น <laughs> ขอโทษทีนะครับ งั้นผมก็ไม่ทราบว่า candle คืออะไร ผมจำศัพท์ไม่ได้ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับห้องนี้นะครับ เฮ้ย ไอ้มัดเดี๋ยวเทปฉันต้องหนี วิ่งเหี้ย เสียงทำกูหลอนเนี่ย สัตว์ <coughs> ปิดไว้ดีกว่า เฮ้ย ผมไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่น่ามาเล่นตอนกลางคืนเลย รู้เงี้ย รู้เงี้ย ตอนเช้าอ่ะ กูเล่นแล้ว ดนตรีบ้าเลยเนี่ย เฮ้ย ช่วยหุบปากทีจะได้ไหม อย่าจำสแกนหน้ากระจกนะ อะไรเป็นอะไรที่กลัวที่สุด J อย่าบอกนะแค่ใบ้เฉยๆ ผมจะเปิดไว้แล้วกันเผื่อมีอะไร โอเค มีตัว J มีตัว R ตอนแรกเราเจอตัว M ใช่ไหม แล้วก็มีตัว J กับมีตัว R เปิดไว้เฉยๆ โอเค ตอนนี้เรารู้แค่ว่ามีตัว M มีตัว R และมีตัว J นะครับ ห้องนี้เปิดได้นะ <laughs> ว่าจะจิกสักหน่อย ว่าแต่ว่ามันให้เราช่วยทำอะไรวะ จุด จุดไฟเหรอ เมื่อกี้ตัวนี้ไม่ติดใช่ป่ะ ตอนนี้ติดแล้ว อ๋อ ให้ช่วยอันนี้นี่เอง โอเคฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมไม่กลัวแล้ว ผมเดินผ่านมาหมดแล้ว checkpoint ไปแล้ว ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว คลิปนี้ผมอาจจะต้องปิดแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่ามันก็เวลามันก็ ฉันต้องการกุญแจ งั้นเดี๋ยวอีกแป๊บค่อยปิดคลิปละกันนะครับ เชี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย อะไรปุ่มอะไรวะ ออกก่อน แป๊บนึง ค่อยอ่าน อ่าน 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 ปล่อยกูดี เสียงมันหลอนวะทุกคน I might be able to piano to play it เหมือนต้องจัดการอะไรเล่นเปียโนสักอย่าง เหมือนต้องเล่นเปียโนหรือเปล่า หรืออะไรนี่แหละนะครับ ถ้าห้องนี้มีสวิตช์ไฟนะ ตอนนี้ห้องก็เรียบร้อยสว่างแล้ว แต่ว่าแมปนี้มันสร้างนานแล้วไง ถ้าถ้ามันเพิ่งสร้างเลยนี้มันน่าจะหลอนเพราะว่า เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรวะ ถ้าเพิ่งสร้างเร็วๆเนี้ยมันจะหลอนเพราะว่าระบบเกมมันพัฒนามาไกล command block อะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยมันสร้างนานแล้วนะฮะ โอเคสรุปว่า อย่ามายุ่งกูได้ไหมเนี่ย ผมว่าประตูนี้ต้องบั๊กอีกแน่เลยวะ เนี่ยประตูตรงหน้าผมเนี่ย เพราะว่าตั้งแต่ประตูแรกมันก็บั๊กแล้วทุกคน ประตูนี้ผมว่าต้องบั๊กอีกแน่ เพราะว่าเราไม่ได้อันนี้เลย เราทำทุกอย่างแล้วเนี่ย เรากดทุกอย่างทุกห้องแล้ว เราไม่เจออะไรที่เป็นแบบที่เป็นกุญแจในการไขเลยนะฮะ แน่นอนบั๊ก <laughs> อ่านะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันนะครับ เพราะว่ามันเล่นคนเดียวมันก็หลอนเนาะ แล้วมันก็ดึกแล้วด้วย ผมก็ไปไปนอนดีกว่านะครับ กลัวฝันร้าย <laughs> ครับสำหรับผู้ชมคนไหนนะครับ ที่ชอบแล้วก็อยากจะดูก็ติดตามไว้นะครับ เพราะว่าเวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายครับ